สวัสดีครับ
ผม
อ่ะแนะนำตัวทีละคน
ได้ครับ
เริ่มจากฝั่งนู้นก่อน
ฝั่งนู้นได้เลยครับ
สวัสดีครับปาแปงครับ
โอ้ย
สวัสดีครับฟังครับ สวัสดีครับจาว่าครับ
สวัสดีครับปุณครับ
สวัสดีครับเซิร์ฟครับ
ครับ
สวัสดีครับไบร์ทครับ
เย้ สวัสดีครับพอลครับ
พอยืนที่
ครับ ยืนแล้วครับ ผมยืนแล้ว
แซวแรง
สวัสดีครับผมธิติวัฒน์ครับ
มีเก้าอี้ให้ผมไหม
สวัสดีครับเล้งธนพลครับผม
สวัสดีครับ ดังนันทชัยครับ
ครับ สวัสดีครับวินนี่ครับ
ครับ
ครับผม
สวัสดีครับโปเกสครับ
ครับผม
สวัสดีครับมิกครับ
สวัสดีครับพร้อมครับ
ครับ
สวัสดีครับบูมครับ
นี่ โหมาอย่างหล่อพี่บูม
ไม่เป็นไรครับ
อ่ะยังไงคะ
ครับ ครับผมก็อันนี้คือการ เรียกว่า practice match นะครับผมระหว่างทีม ShadowEagle กับ LightningCheetah
ใช่แล้วครับผม
ใช่
เตะเล่น
เป็นยังไง
เล่น
ทีมของคุณพร้อมหรือเปล่า
ทีมของผมอ่ะไม่ต้องพูดเยอะ แค่แค่ดูข้างหลังนะครับผม มีคุณโตอยู่
ลา
ยังไงคะพี่โตเขาฝากความหวัง
เอาเอาอย่างนี้ดีกว่า ใครที่ดูติดตาม STARLYMPIC มาตลอดอ่ะจะรู้ว่าพี่โตเป็น Defender เอ็ม วี พี ของเราอยู่แล้วอ่าคือกองหน้าคุณจะบุกมาแค่ไหน พี่โตเอาอยู่หมด ถึงจะสี่ลุมหนึ่งสามลุมหนึ่งห้าลุมหนึ่งเอาอยู่หมด
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ อย่าพูดเยอะเหรอ
นี่ครับ
ยังไงครับ
ฝั่งเรามี
พี่ไม่ต้องห่วงเลยครับ
ทีมงานคุณภาพน้องพอครับโกปีที่แล้ว
ใช่ครับ ใช่
ปีที่แล้วทำ
ผมผมฝึกมาอย่างดีแล้ว
ใช่
วิธีรับลูกแรงๆเนี่ยเพิ่ง search ใน TikTok เมื่อเช้าเลย
เมื่อเช้าเลย
เมื่อเช้าเลยฝึกมาอย่างดี
ว่าไง เขาบอกว่าไง
เขาบอกให้ย่อเป็นท่านี้
ไม่พอพอแล้วพอย่อลงข้างบนเหลือเยอะเลยนะ
จะเลยหัวไปหน่อยนะ
แต่เอาจริงน้องพอเป็นประตูเนี่ย ถือว่าเป็นกลยุทธ์ที่ดีมากนะ
ครับ
เพราะเห็นน้องพอแล้วไม่กล้ายิงเลยอะ
โอ้โหนี่ขนาดไม่กล้ายิงนะเนี่ย
ถ้ายิงเข้าก็คือใจร้ายอ่ะ
จริงจริงก็เข้าใจร้ายอะ
ยังไงคะมิกคราวที่แล้วเลยยิงใส่เขาค่ะ
ใจร้ายมากมิก มิกใจร้ายมาก
ที่แล้วได้เขา
นิ้วนิ้วโอเคใช่ไหมพอ
โอเคดีโอเคดี
แม่เราไม่ยิงเราเตะอัดอย่างเดียวครับ
ปีนี้น้องพอเตรียมเตรียมนิ้วใหม่มาแล้วนะ
ใช่ครับ
เตรียมนิ้วใหม่มา
เตรียมสำรองไว้เผื่อถอดเปลี่ยน
เพื่อถอดเปลี่ยน
เฮ้ยแต่ฝั่งฝั่งเนี้ยของผมมีน้องใหม่เข้ามาด้วยนะเพิ่งแกะกล่องออกมาเลย น้องโปเกสไง นี่ได้ข่าวเป็นนักบอลเลยนะ
โอ้
ไม่เหรอ
ไม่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 ประเจ้าอย่างนั้นติดกาวที่รองเท้าเลยนะ
อ๋อ พอตัวคนนี้พอตัว
อ่า
อ่าใช่
ทีมทีมคุณทีมคุณมีโปรเกรสนี่ที่ผมมีพี่ไบร์ทครับน้องปุณนี่
ใช่ครับ
สองคนนี้นักกีฬาเหมือนกัน
ถูกต้อง
ใช่
นักกีฬาบอลเหรอครับ
นักกีฬาบาส
อ่ะสรุปคือจะได้เตะบอลกันไหมวันนี้
วันนี้เหรอ
ให้เตะแน่นอน
เตะแน่นอนครับ
หมายถึงบอลเหรอ
ฮะอย่า
เตะกันเอง
คนเยอะแยะ
โอเค
เล็งๆว่าใครเป็นไม้เด็ดของเราคะ
ไม้เด็ดของเราเหรอครับ น่าจะเป็น
พี่เล้ง
น้องปุน
เอ้ย
น้องปุนครับดูจากเห็นหน้าตาอย่างนี้กับชุดที่แบบเพียบพร้อมขนาดนี้
มันแปลว่าอะไร
เพื่อนผมพูดเก่ง
จริงครับ
ใช่ครับ
นี่คุณโป คุณจะ pro player แต่ผมอะ
เป็นยังเก่ง
ฮะ
ยังไงยังไง
มันโปรแล้วมันหายไปเลยอะ
ไม่ให้ต่อคำไงให้ต่อ
อ่ะอ่ะพูดให้จบคุณ
โอเคครับ
เขาโปเขาโปอะไร
โอ้ยเราอย่างนี้
นอกจากโปรเกสมีวินนี่ด้วยนะ
โอเคไม่บอก pro pro player อยู่นี่
เออจริง
pro player ไหม pro player
เฮ้ยปีปีที่แล้วน้องมิกไม่ธรรมดา
ปีที่แล้วฝั่งฝั่งนั้นใครยิงประตูบ้าง
ปีที่แล้วโฟร์แล้วปีนี้ไม่ได้มาเราเก็บไว้แบบเป็นตัว secret
เลยเหรอ
เป็นตัว secret ยังวันนี้เขาไม่ได้มาเพราะว่าเราเก็บเป็นตัว secret ก่อน
อ๋อเหรอเหรอ
โฟร์โฟร์อะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจัดการเองโฟร์อะ
คุณคุณมั่นใจแค่ไหนกับการจัดการโฟร์คะ
ก็กันอยู่ครับ
อืม
คือหลุดมาแดนกลางไม่ได้
เออ
แต่ได้ข่าวปีที่แล้วโฟร์ยิงไปสี่ลูกเลยนะยิงไปสี่ลูกเลยนะ
ปีนี้เอาไปเจ็ด
ไปถึง
หมายถึง
เราโดน
เราโดนเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้
แต่ปีแต่แต่นี่คุณมีคนที่ยิงปีที่แล้วนะคะ
ใครอะ
เพราะปีที่แล้วเขาก็ยิงถูกปะ
อ้าวพร้อมยิงด้วยเหรอเอ้ยแปลกแปลกแปลก
หัวหน้าทีมคุณยังใส่รองเท้าเทนนิสอยู่เลยตอนนี้
วันวันนี้เพิ่งเพิ่ง
คุณพร้อม
ซ้อมมา
พาร์ทไทม์พาร์ทไทม์พาร์ทไทม์งานพาร์ทไทม์
บอกหน่อยว่าปีที่แล้วเราทำผลงานไว้ดีปีนี้เราจะดีแค่ไหน
ดีกว่าปีที่แล้วครับ
โอ้ยยังนั่งพันข้อเท้าอยู่เลยเมื่อกี้
ป้องกันไว้ก่อน
อ่า
ใช่
ครับ
เงียบเลยเงียบเลย
แปลว่าตอนนี้ก็คือฟิตซ้อมอย่างดี
ปีที่แล้วยิงตอนซ้อมครับ
ต
อนตอนจริงครับของของจริงเล่นไม่ออกครับ ของจริงเล่นไม่ออก
ของจริงมันเกรงไปหน่อย
คนมันเยอะคนมันเยอะ
จริง
อ่ะเมื่อกี้ถามฝั่งนู้นแล้วว่าเขามีไม้เด็ดฝั่งนี้ทีมเราไม้เด็ดของทีมเราใครคะ
วินนี่น่าใจครับ
โอ้โหแกล้งกันเลยเหรอ
อันเนี้ยผมผมเล่นเป็นโค้ชปีนี้ ผมพูดเลยอ่าแล้วบอกเลยว่าไม้ไม้
เขามีโค้ชอยู่แล้ว
มีโค้ชอยู่แล้วเหรอ
โค้ชอะไรเรา
อ่าวันวันไอปีเนี้ยผมก็เล่น แต่ว่าผมจะบอกเลยว่าไม้เด็ดของเราจริงๆ ShadowEagle อ่ะเรียกว่าคัดมาแล้วทุกคนคุณภาพทุกคนเก่งทุกด้าน แต่ว่าอ่าคือจริงๆ ทุกคนเก่งหมดเลย แต่ว่าอยากอยากจะอยากจะอวยยศคุณโต
โอ้
คือคุณโตนี่แบบเอาจริงๆไม่ต้องพูดมากอ่ะคือแค่เห็นหน้าก็รู้แล้วว่าแบบเก่ง
ขอดูหน้าสักนิดนึงนะคะพี่
ครับผมจริงๆว่าปีนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากก็น่าจะเหมือนเดิมอะ
เฮ้ยโอ้โห defense เหมือนเดิม
defense เหมือนเดิม
อืมเดี๋ยวรอดูซ้อม ซ้อมยังไงไม่รู้แต่ของจริง ระวังไว้นะครับ
แต่วันนี้พวกเราเตรียมตัวมาอย่างดีเพื่อที่จะมาแบบเอาชัยชนะ
ใช่
แน่นอนครับปีที่แล้วปีที่แล้วถือว่าเราอ่อนให้
อ๋อ
ถือว่าเราอ่อนให้แบบ อาจจะแบบเทคนิคยังไม่ลงตัวแต่ว่าปีนี้พวกเรามาเต็มแน่นอน
อ๋อมาแน่นมาแน่น
ทีมเราแบบเก่งหลากหลายมากนี่คนนี้พูดเก่งทำอาหารเก่ง
ใช่ มีทำอาหารด้วยเหรอ
เก่งหลากหลาย
ช่วยไม่ได้
ทีนี่เมื่อกี้เขาบอกว่าคุณเป็นคุณเป็นอีกหนึ่งไม้เด็ด
ไม่ใช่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 
เฮ้ย
ไม้เด็ดอยู่นี่
นี่จริง ๆ ไม้เด็ดคือวินนี่อะเพราะเพราะแค่คำว่าวินนี่อะยังมีคำว่า win เลย แล้ว win ทำไมเราจะไม่ชนะ
ไปเรื่อยอ่ะ
มีหัวหน้าทีมแบบนี้ขอเปลี่ยนทีมได้ไหม
อย่าเพิ่งออกมันมีคนออกไปคนนึงแล้ว ปีที่แล้วยังอยู่ดำกับผมอยู่เลย
ปีปีนี้แบบอยากแบบเห็นทีมนู้นแบบเตะไม่ค่อยเป็นอยากจะสอนไงแต่ว่าให้ย้ายมาฝั่งนี้เนี่ยจะได้แบบสอนง่ายๆหน่อย
น่ารักน่ารัก
อ่ะพี่ภูมิยังไงครับ
เอาละครับยังไม่มีเลยครับ
เฮ้ยจริงๆคนนี้ก็ไม้เด็ดอีกคนหนึ่งนะแบบเรียกว่าเป็นตัวทำประตู
อืมครับ
ใช่
ครับผมทำประตูเสีย
ประตูหน้าบ้านอะไรยังไงพี่บูม
ครับ ก็ไม่มีอะไรครับ ปีนี้ก็เหมือนปีที่แล้วครับเราเน้นลงไปวิ่งสวยๆครับ
หล่อๆเนอะ
อ๋อหล่อๆ
หล่อๆ
หมายถึงว่าภาพสวยๆอ่าภาพสวยๆครับฝากทุกคนแชร์ภาพด้วยนะครับผม
อีกคนหนึ่งพี่โอมยังไงคะ
ครับ ก็เหมือนเดิมครับ
ยังไงคะ
วันนี้เป็นตัวบล็อกอยู่ข้างหลังเหมือนเดิมครับใครมาเดี๋ยวผมปะทะพี่โตเอง
ใช่ฝั่งนู้นฝั่งนู้นมีพี่โตฝั่งฝั่งนี้มีพี่โอมนะครับนี่แหละปราการหลังของเราจะยิงฝั่งจะยิงสีขาวก็ยากจะยิงฝั่ง Lightning Cheetah ก็ยากหน่อยนะครับ
ถูกครับ
อืมเดี๋ยวเรามารอดูในสนามดีกว่า
มา
พี่โอมกลัวใครสุดคะเอาตอนนี้เอาแค่แค่แค่ยืนตรงนี้ก่อน
เขาดูไม่กลัว
ตอนนี้กลัวพี่โอม
กลัวทุกคนครับกลัวทุกคนกลัวทุกคนแบบเล่นไม่เท่าเก่งเท่าทีมเรา
มันต้องแบบนี้
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
ไหนไหนตัวขิงของทีมเรา พร้อมไหนตัวขิงของทีมเราสักหน่อยดิ
มิ
เราพร้อมเนี่ยมิกพร้อมไปไหนพูดเลย พูดเลยน้องชาย
ดังเลยดังเลยพูดเองเลย
มาดีกว่า
ยังไงยังไงน้อง
ถึงเราจะมาน้อยกว่าเนี่ย
อะไรนะ
ถึง
หล่อเลย
มันยังเช้ามันยังเช้า
วันนี้เราจะมาน้อยกว่าเนี่ยอะไรนะแต่เราพกฝีมือมาดีกว่า แต่เราพกฝีมือมาดีกว่า
เฮ้ยผมยังปิดตาอยู่เลยมองเห็นหรือเปล่า
เออขอไปตัดก่อนได้ไหมล่ะ
ผมเราเอาไปตัดก่อนเลย
แซวอะไรอ่ะ
แฟนๆบอกว่าเสียไปอย่าเพิ่งตีกันนะคะไปตีกันในสนามอ่ะพี่ไบร์ทอะคะปีแรกเป็นยังไงบ้าง
ตื่นเต้นครับ แล้วก็แต่ว่ารู้สึกว่าทีมเราน่าจะพร้อมกว่า เพราะว่าคนก็มาเยอะกว่าแล้วครับ
ครับถูกครับ
พร้อมยังไงล่ะ
มาน้อยเน้นคุณภาพครับ
แต่คิวไปนี่รู้เรื่องแล้วคนหนึ่ง
ทีมทีมเขาน่าจะพร้อมกว่านะเพราะเขามีพร้อมไง
แค่ชื่อก็พร้อมนะครับ
เดี๋ยวรอดูว่าจะมีคนเปลี่ยนหรือเปล่านะ รอดูว่าเล่นไปเล่นมาจะมีคนเปลี่ยนหรือเปล่า
เปลี่ยนทีมไปเลย
เปลี่ยนไม่ได้พี่ เปลี่ยนตอนนี้เหมือนโดนใบแดงอ่ะ
อ่ะเริ่มแล้วครับ
ครับผมก็ปีที่แล้วอยู่สีนู้นครับสีดำ
อ้าวแล้วย้าย
ใช่
โหอย่างนี้ชนะชัวร์
เฮ้ยยังไงยังไงคู่นี้
อาจจะยังก่อนที่มันพูดมาเมื่อกี้
อยากรู้เลย
ก็ก็ปีที่แล้วอยู่สีนู้นครับ เป็นกองหลังแต่ปีนี้ก็จะอยู่สีนี้เป็นกองหลังให้ทีมนี้ด้วยครับ
เย้
ปีนู้นอยู่สีนู้นเป็นกองหลังเราชนะ ปีนี้ถ้าอยู่สีนี้เป็นกองหลังก็คงต้องชนะเหมือนกันครับ
ปีอาจจะยัง
อะไรนะครับ ก็จริง ๆ ก็ได้ทุกคนเลยครับ ก็มามาหมดอะไรเงี้ยใช่ครับใช่ครับ
ศูนย์หน้าฝั่งนี้เราเกใครสุด
มีใครบ้างนะ
ใครเป็นศูนย์หน้า
ยังไม่รู้ยังไม่รู้
มีเล่นศูนย์หน้าปะ
ไม่ไม่
กองหลังกองหลังกองหลัง
อ๋อนี่กองหลังเหรอ
กองหลัง
ศูนย์หน้าเรา
อ่ะมีมิกไง
อ่า
อ้าว
พี่บูมกองหน้าครับ
อ่ะพี่บูมกองหน้า
ตอนนี้ฉันไม่รู้ว่าใครกองหน้า
วินวินนี่กับบูมครับ
วินนี่วินนี่กองหน้าพี่บูม
กลางกลาง
ครับ
และ LightningCheetah ใครใครใครศูนย์หน้าครับ LightningCheetah
ศูนย์หน้าครับ นี่
ผมว่า
อ้าวไม่ได้เป็นโกแล้วเหรอ
ระวังไว้ให้ดี
ไม่เป็นโกแล้วเหรอ
ผมโกครึ่งหลังแล้วกัน
อ๋อมีสลับตัว
เขา
ใช่ครับ
เขาพร้อมเขาพร้อม
โกฝั่งผมมาใหม่
เมื่อกี้คุยกันเหมือนกันว่าสลับกันเป็นโกไหม
ใช่
ใช่ว่าอยากลองเล่นเป็นโก
จะได้จะได้ยิงจะได้ยิงฝั่งฝั่งคุณได้แบบทั่วหน้าไง
ไม่ไม่คือก่อนก่อนพูดเรื่องยิงอะฝั่งตอนนี้ยังไม่มีประตูเลยตอนนี้ประตูไม่มาสักคน
นี่ไงพี่พร้อมเนี่ยเขาชอบเป็นประตู
อาจอาจอาจจะไม่ใช่
เก่งเลยล่ะต้นลงเลย
ก็ก็บอลมาเขาวิ่งหนีไปอยู่ในห้องแล้วอะ
เดี๋ยวเจอแมนูเอลนอยเออร์กู
ไม่วันนี้วันนี้แบบเป็นแค่วันซ้อมไงพี่แบบ
เออเออ
ใช่วันนี้เราอาจจะไม่ได้จริงจังกันมาก
ไม่ต้องมีประตูก็ได้
เราค่อยไปเอาจริงจังกันวันจริงเพราะวันนี้ผมแบบสภาพร่างกายผมอาจจะยังไม่เต็มร้อยอ่ะ
อ๋อออกออกตัวตัวก่อน
สีดำ
ออกตัว
เผื่อแพ้
เผื่อแพ้ไปแล้วเหรอใช่เผื่อแพ้
เผื่อแพ้แล้วเหรอ
แล้วถ้ามันจริงหนูจะเต็มร้อย
วันวันจริงใครเล่นศูนย์หน้าครับอะไร LightningCheetah
LightningCheetah
LightningCheetah แล้วมีเจมีไนน์โฟร์
ถูก
เอ้ย
เจมีไนน์โฟร์
ให้เลยล่ะ
คู่สองประสานยิงกระจายปีที่แล้ว
ใช่เลย
อ่าแล้ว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 คุณอ่ะศูนย์หน้าเปล่า
ผมเป็นกองกลางที่แบบเชื่อมเกมให้ให้เขาไงครับ
ถ้าเจมีไนน์โฟร์เป็นศูนย์หน้าผมผมเป็นกองหลังผมบอกเลยเขาไม่ได้กิน
นี่
แล้วเรียกว่าคนละชั้น
เอ้ยโอ้โห
ไม่ถึงไม่ถึงผม
ต้องรอดูต้องรอดูต้องรอดู
ใช่ครับผม
อ่ะจะว่าครับ
ครับ
เป็นยังไงบ้างพร้อมไหมครับ
โอ้ยวันนี้พร้อมมากครับ เห็น
มันจริงอะ
วันวันจริงก็พร้อมแน่นอนผมเห็นกองกองหลังฝ่ายตรงข้ามแล้วแบบคันมือคันเท้า
ไปไปเกาก่อนตรงนั้น
จะจะว่าบอกว่าเนี่ยจะเตะจะยิงให้รองเท้าขาดเลยนะ
โอ้โหวันวันนี้เบาๆก่อน
เดี๋ยวไม่มีใส่วันจริง
ใช่ใช่
อ่ะพี่ฟังแล้วครับ
ปีที่แล้วผมยิงไปแล้ว
อืม
ผมยิง LightningCheetah แต่ปีนี้ผมจะยิง ShadowEagle ครับ
เอาแล้วพี่ปังก็เปลี่ยนทีมเหมือนกัน
ใช่ครับ
เอ้ยมีคนเปลี่ยนทีมไปเยอะเหมือนกันนะ
ทีมมีปัญหาข้างในใช่ไหมเนี่ย
ทีมเรามีปัญหาอะไรบ้างพี่
ทีมคุณมีปัญหาภายในหรือเปล่า
เออย้ายไปสามคนแล้วนะ
อาจจะเป็นเหตุผลที่วันนี้เราน้อยอ่ะพี่
เออเออ
ใช่อาจจะจริงอาจจะจริง
เออเราต้องคิดแล้วนะดาวว่าทำไม
แต่แต่แต่จริงๆ วันเนี้ยที่เรามาน้อยอ่ะเพราะคนเขาแบบเก็บตัวกันกำลังซุ่มซ้อมกันอยู่แบบ ซุ่มซ้อมจริงจังแบบระดับชาติ
แล้วทำไมเราไม่ไปซุ่มกับเขา
อะไรนะ
ทำไมเราไม่ไปซุ่มกับเขา
เราเรามารับหน้าที่แบบ พูดกับสื่อไงอ่าแบบมากระจายข้อมูลว่าแบบจะมีของดีมาในวันที่ ยี่สิบ ธันวาถูกไหม
ใช่ครับผม
หันมามองหน้าในทีมก่อนทุกคนแบบแต่วัน
คนแรกๆเหรอ
วันจริงทีมเราจะพร้อมใช่ไหมทุกอย่างใช่ไหม
วันจริงเราอ่ะ
ดูดูดูจากวันนี้ก่อน เอาแค่วันนี้ก่อน
สรุปวันจริงเก้าอี้โล่งเลย
ไม่โล่งเราล็อกคิวไว้แล้ว
อ๋อล็อกคิวไว้แล้วโอเค ต้องมาต้องมาใช่ใช่ทุกคนพร้อม
ใช่ครับ
ตั้งแก้วเหรอ
อะไรนะ
อ๋อเปล่าเปล่าไม่เป็นไรครับผมดูเขาตั้งแก้วเฉย
ไปตรงนู้น
พี่ปาแปงยังไงคะ
เอาจริง
คุณย้ายทีมไหมเนี่ย
ไม่ย้ายไม่ย้าย หลังจากที่ผมอยู่เอ่อ Lightning Cheetah มาสามปีเนี่ย
โอ้ย
ผมไม่เคยเปลี่ยนทีมเลย
ก็ไม่
เคยชนะไหมครับ
ผมอ่ะทุกครั้งที่ผมมาซ้อมเนี่ย ผมจะบอกว่าผมพร้อมตลอด
อ่า
แพ้ตลอดสองปีเหมือนกันแต่ว่าเคยเคยได้ยินไหม
ว่า
ว่าแพ้มาสองครั้งแล้วแต่อย่าให้มีครั้งที่สาม
ถ้าเออถ้ามีเกิดอะไรขึ้นพี่
ถ้ามีครั้งที่สามอะ
ขอย้ายทีมด้วย
ยินดีต้อนรับพี่หายไปสามแล้ว
อ่ะให้ฝากแฟนๆหน่อยว่า พร้อมแค่ไหนวันจริงจะเจออะไรบ้าง
ครับผมสำหรับทีม Shadow Eagle นะ เราพร้อมเสมออยู่แล้ว แล้วก็บอกว่าวันจริงอ่ะมีคนเยอะกว่านี้แน่นอน มีหน้าใหม่ ๆ มาเยอะด้วย
ครับ
อ่าเป็นตัว secret ครับผมแล้วทีมคุณเป็นยังไง สีขาว
ฝั่งเราถึงวันนี้เราจะมาดูเต็มทีมแล้ว แต่ว่าวันจริงของเราจะมีฮะพร้อมอ่ะพร้อมพร้อมยิ่งทีมคุณแน่นอนอ่ะ
อ่า
แต่ว่าวันจริง แต่ว่าวันจริงทีมของเราก็จะแพ็กกำลังมาอย่างแน่นกว่านี้อีกแน่นอนครับ จะมีทั้งเจมีไนน์โฟร์ทแล้วก็มีอีกหลายคนที่แบบว่าเก่งมากๆครับผม ระวังไว้ทีมคุณอ่ะ
อย่าให้ผมได้ใส่เสริมส้น
ยังไง
มาวันนี้คือตัวหลอกหมดเลยไม่ได้ลงจริง
อืม
เพราะว่าเดี๋ยววันจริงจะมีอีกเซตหนึ่ง
ใช่
เราเราได้ชักเขยอพี่วันจริง
โอ้อยากไปด้วยเลยอ่ะไม่ใช่ไปครับยังไงก็มันเป็นงาน Starlympic ครับ
ใช่ครับผม
ยี่สิบ ธันวาคมนะครับถึงบัตรจะหมดแล้ว แต่ยังไงก็ฝากด้วย live
live streaming ยังมีอยู่นะครับผม สามารถซื้อได้ทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับผม
ใช่ นอกจากพวกกีฬานะ ก็จะมีโชว์ด้วย Star Show ครับผมก็ stay tuned ใช่ไหม
ใช่ครับผม
คุณจะร้องเพลงไหมในปีนี้
ปีนี้เหรอ ต้องรอดูต้องรอดูครับ
แต่ฝั่งผมร้องหมดเลยนะ
ฮะ
ร้องไห้อะพี่
แต่ว่าไหนๆแล้วนะคะ ขอให้แบบว่าแต่ละคนแบบลองขิงสักสามคำประโยคนึงแต่ละคนหน่อย
อ่ะเริ่มฝั่งนี้เลย
ต้องสามคำอ่ะมาไม่เซ็ใครก่อนใครพร้อมกว่า
พร้อมพร้อม
พร้อมพร้อมไหม
พร้อมพร้อม
พร้อม
เราคนแรกใครใครพร้อมใครพร้อมพี่แป้ง
ไอพี่แปงก่อนดีกว่าไหม
อ่ะพี่แปง
พี่แปงเลยไหม
เออพี่แปงเลยครับ
ให้พี่เขาโชว์หน่อย
เออ
แพ้แน่นอน
นี่
หมายถึงเราเนี่ย
สบายใจ
หมายถึงเขา
แต่ว่าไหวไหมครับ
ครับ สบาย เพราะว่าสองปีที่แล้วเนี่ยเราเราหลอกว่าเราแพ้ไงปีนี้เราจริง
ใช่
อ่ะต่อมาเลย
อันนี้อันนี้คือให้ขิง
ใช่
ตอนนี้เราเราแต่ละคนฟังฟังค่ะฟังข้ามแล้ว
อะไรดีอะยิงแน่นอนแล้วกันครับ
นี่
อ่า
แต่ว่าครับแต่ว่า
ตายแล้วเร็วจังอ่ะสี่ขั้นต่ำไป
ใครสี่สี่ขั้นต่ำ
เขาหรือเรา
ไม่ผมผมคนเดียวเนี่ยยิงสี่ลูกขั้นต่ำยิง
ผมก็ผ่านยากหน่อยแล้วกันครับ ผมกับพี่โอมอยู่
นะครับ
โอเคเดี๋ยว
อาริกาโตะแล้วนะครับอาริกาโตะ
ขอบคุณ
ขอบคุณที่ชนะครับเอ้าขอบคุณขอบคุณที่คุณแพ้ไง
อ๋อ
ผมมึนอาริกาโตะอยู่ก่อน
เราก็ไปในคำซัมนิดะอ่า
ไปต่อเลย
ครับ
ครับ
ไม่รู้จะพูดอะไรก็เดี๋ยวไปรอดูแล้วกันครับว่ายังไงครับ
แน่
นิ่ม
เชือกนิ่มมาก
อ๋อ ระวังโดนผมมุดนะครับ ผมเห็นตัว
เขาให้สามคำนี่เราพูดกี่คำเนี่ย
ผมไป
สามค
สามคำสามค
ก็ถ้าจะบอกให้สามคำเนี่ย ตั้งแต่อาริกาโตะ
ำคำเดียวด้วยซ้ำอ่ะ
ก็คือระวัง
ใช่ ผมซุกซึบเร็วมากครับ
เอ้ย
เออซุบ
ซุบเร็วมากครับคิดไม่ทันทำให้ผม
ครับ แพ้เป็นพระครับ
นี่
คุณต้องต่อแล้วจังหวะเนี้ยต้องต่อแล้วแหละ
ชนะอยู่แล้ว
โอ้โห
ไม่ขิงแล้ว
ผมเนี่ยอีกแล้วเหรอ ชนะอีกแล้วเหรอเฮ้ยปีที่สามต้องมา
รอดูก่อนรอดูก่อน
อ่า
อาวินนี่เรา
เอาเหมือนดังเลยอีกแล้วเหรอชนะอีกแล้วเหรอ
นะ
เราเราเน้นง่ายอ่ะ
พี่บูมพี่บูม
อ่ะพี่บูมพี่บูมพี่บูมกันไปสู้ๆครับ
นี่
มาหวานหวานคนละชั้น
นี่
ชั้นไหน
เหมือนเขี้ยวโปเกตว่ะ
เดี๋ยวเสื้อขาด
เที่ยวนี้พี่
พี่มิกครับ
เออฝากไว้ก่อน
เฮ้ย
อะไรนะ
ฝากไว้ก่อน
อันนี้
อ๋อฝากไว้ก่อน
อันนี้มันคำพูดคนแพ้นะ อันนี้มันคำพูดคนแพ้เนี่ย
อืมอืม
ก็อยากแพ้บ้าง
นี่ก็ยิงน้อยๆสินี่ก็ยิงน้อยๆหน่อย
มีก็ใจเย็นๆนะ
โตครับพี่โตถือพร้อมกัน
ไม่ว่าปีไหนก็เหมือนเดิมครับ
นี่ผมเอาคำผมให้เลย
อ่ะพี่พร้อมครับปิดปิด
ปิดแบบสวยงาม
หวังแล้วเนี่ย
เก่งจริง
ไม่กลัวกลัวตะคริว
ฝั่งนี้เหรอ
อ่ะฝากเพราะว่าจริงๆบัตรโซเอาไปแล้ว
ครับ
แฟนๆสามารถยัง
ครับผมเอ่อถึงบัตรจะโซลเอาไปแล้วนะครับผมแต่ยังไงก็ฝากดู live streaming ด้วยนะครับ ยังไงก็สนุกเหมือนมาดูจริง ๆ แน่นอนครับผมไม่ว่าจะมีกีฬามีโชว์ แล้วก็มีแบบเฮฮามีแบบโชว์พิเศษคทากรลีดอะไรเต็มไปหมดเลยครับผม
ใช่ครับก็ทุกคนจะได้ทุกคนจะได้อยู่กับพวกเรา หก ชั่วโมงเต็มอย่างแน่นอนนะครับ รับรองว่าแบบจุใจทั้งความมันทั้งความสนุกแล้วก็มีเสียงมีเสียงหัวเราะแน่นอนครับ
ครับผมฝากด้วยครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
เสร็จแล้วจะเป็นการ